สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับ เรื่องราวที่ เหนือความคาดหมายเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อว่าการที่เราจะขายที่ดินเนี่ยนะฮะในการทำอสังหาเนี่ยทำอย่างไรที่ที่ดิน ประกาศขายมาแล้ว5 ปีเกิดอะไรขึ้นขายไม่ได้เลยแต่พอทำแบบนี้แค่ วันเดียว7 วันต่อมาก็ขายได้เลยนะครับวันนี้เราพบกับแขกรับเชิญนะฮะในรายการ Akeinspire by Dr.Thanom Deesoi นะครับซึ่งพวกเราติดตามทาง YouTube Channel กันมาพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวมาแบ่งปันอีกทีหนึ่งนะฮะด้วยการพบกับเรื่องราวที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้นะครับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับเฮีย
สวัสดีครับผมชื่อคุณสมชายครับ
สวัสดีครับ คุณสมชาย
ครับ
หรือคส
ชอ
ปสชใช่ไหมอันนี้เป็นฉายาในเพื่อนๆเรียกกันนะฮะ
ครับ
ถูกจับไปปรับทัศนคติยัง
ไม่เคยครับ
<laughs> ก็คสชคุณสมชายอาจารย์ฟังแล้วนะฮะเป็นเรื่องราวที่น่าแปลกใจมากเลยนะครับอันนี้วันนี้คุณสมชายมาทำอะไรกับอาจารย์เนี่ย
มาอบรมคอร์สสร้างเก่งรวยกว่ารุ่นที่40ครับ
รุ่นที่40ครบหมดยัง
ครบ3ข้อแล้วครับ
ครบ3คอร์สแล้วจะไปทำอะไรนี่
พอดีว่ามันยังเหลือที่อีกอาจารย์
ฮะหมายถึงว่าที่ที่ขายไปยังไม่หมดอีก
มัน เหลืออีกแปลงหนึ่งที่รังสิต และพอดีมาเรียนคอร์สอาจารย์แล้วว่ากว้างคูณยาวมันได้สเปคเลย
ฮะ อุ้ยเหรอกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
แปลงละ100 วากว้างลึกกว้าง20ลึก20 3แปลงติดกันก็300ตารางวา
โอ้โหสวยกิ๊กเลยเนี่ย
ก็กำลังคิดว่าบ้านเดียวชั้นเดียว5แปลงหรือ6แปลง50
จะทำอะไรดี
วากับ60 วาตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่
เนาะ
ครับ
ก็แสดงว่าที่สวยมากคลองอะไรนี่ประมาณว่า
คลอง 13ติดถนนดำถนนเป็น
คลอง 13 นะ
ของที่ดินมาม่าครับ
ที่ดินมาม่ากลับไปเคสที่เราเอ่ยกันเมื่อกี้ว่ามีการเกิดเหตุที่เราคิดว่าเหนือความคาดหมายเหนือจินตนาการของพวกเราเฮียบอกว่าประกาศขาย5 ปีมันเป็นที่อะไร
มันเป็นที่ติดถนนดำเป็นที่มาม่า
หมายถึงเฮียที่แปลงนี้นะ
อยู่ประชาอุทิศ69
โอ้ซอยประชาอุทิศ 69
ซอยนี้ทะลุทุ่งคุออกสุขสวัสดิ์ได้
ครับผม
รถวิ่งทั้งวันทั้งคืน
ที่ประมาณกี่ตารางวาเฮีย
500 วาครับ
500 ตารางวาราคาจากนั้นก็เอาเรื่องดิราคาวาเท่าไหร่
35,000
35,000 500 วาก็10 กว่าล้าน 17 ล้านเศษๆนะครับ
17 ล้านครับ
ทำไมถึงประกาศขาย
คือที่ดินแปลงเนี่ยมันเป็นที่มรดกสำหรับผม แต่ว่ามันก็เป็นท้องร่องเก่าแล้วเราไม่ได้เป็นชาวสวนชาวไร่
ฮะ
ทำประโยชน์อะไรไม่ได้เราก็ไม่ยังไม่ได้เรียนตอนที่ยังไม่ได้ไปเรียนอาจารย์เองเนี่ยไม่มีความคิดจะใช้พัฒนาที่ดินแปลงนั้น
ก็เลยตั้งใจว่าจะขาย
ก็ตั้งใจว่าจะขายเอาเงินมาทำประโยชน์อย่างอื่นผมได้เงินก้อนนี้มาผมก็ซื้อบ้านซื้อคอนโดเก็บเอาไว้ให้เขาเช่า
ไม่ อ๋อคือคิดอย่างนี้
คือก็
แต่ตอนนี้ทำแล้วไม่ใช่คิด
ตอนนี้มีอยู่แล้วบ้านกับคอนโดผมซื้อเก็บไว้คือ
จากขายเคสเนี่ยนะ
ใครบอกว่า passive income ก็เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ว่าเราถือว่าเป็นทรัพย์สินที่เก็บไว้ให้ลูกๆ
ครับผม ที่ไงบอกว่า5 ปีขายไม่ได้จริง
5 ปีคือติดป้ายไปเลย
ปิดครั้งแรก
ติดป้ายไปไม่รู้ว่าผมติดป้ายจ้างร้านป้ายแถวนั้นรู้จักผมดีหายอีกแล้วเหรอเฮียหายอีกแล้วเหรอเฮีย มึงไปติดให้กูหน่อย
เออ
โอนเงินอย่างเดียวไม่ต้องไปดู
อ่า
แล้วก็ถ่ายรูปให้ผมด้วย
ตกลงเขาไปติดอยู่ใช่ไหม
ติดครับก็ติดแล้วก็ถ่ายรูปให้ผมดูถ่ายติดแล้วนะเฮียติดแล้วนะเฮีย
มีคนโทรมาไหม
ไม่มี
เงียบเลย
เงียบป้ายหายเฮียหายอีกแล้วเฮียหายอีกก็ไปใส่ใหม่หายอีกก็ไปใส่ใหม่
5 ปีนี่กี่รอบอ่ะ
5 ปี 10 กว่ารอบ
โอ้โหเพียรพยายามสุดฤทธิ์
ก็ครั้งหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ครั้งหนึ่งก็400-500 500-600
มันก็ไม่กี่ตังค์กับไปป้ายอย่างนั้นน่ะ
ขนาดผมบอกเอางี้เปลี่ยนป้ายใหม่ข้างล่างด้วยข้างบนด้วย
อ่า
ติดบนต้นไม้ด้วย
อ่า
ขนาดติดบนต้นไม้เขาบอกผมปีนขึ้นไปติดให้เฮียได้ผมถ่ายรูปให้ดูนะ
อ่า
นี่ป้ายอยู่บนต้นไม้แล้วนะ
อ่า
หายทั้งบนทั้งล่างครับ
<laughs> ไม่น่าเชื่อ ทีนี้เฮียป้ายมันหายไม่มีใครโทรเฮียแก้ปัญหาไงเฮียคิดยังไง
คิดว่า เอ๊ะมีใครแกล้งเราเปล่าวะ
อืม
เราก็ไม่ใช่มีศัตรูแถวนั้นนะ
อืม
ซึ่งแถวนั้นมันก็บ้านญาติทางแม่ผมหมดเลย
อืมอืมอืม
ผมก็ฝากญาติไปดูเฮ้ยป้ายยังอยู่ไหมหายอีกแล้ว
อื
เอ๊ะเป็นอะไรมีคนไปบอกป้ายอันนี้มันเอาไปทำขยะนะไปขายไม่ได้ป้ายไวนิลอ่ะ
ม อืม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 
เอาไปทำอะไรบังแดดบังฝนก็ไม่ได้กว้างก็ประมาณ50 เซนยาวก็ประมาณ 3-4 เมตร
อืม
สามารถไปทำอะไรได้มุงหลังคายังไม่ได้เลยครับ
อืมอืมอืม
ผมก็เลยนั่งคุยกับแฟนมาเอ๊ะ หรือว่าเขาจะมาให้เราขายเจ้าของเจ้าที่
อืม อ่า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 
ซึ่งยอมรับเลยว่าตั้งแต่มีที่ผืนนี้มาตั้งแต่สมัยแม่ผมครอบครองมาเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่เคยไปไหว้เจ้าทงเจ้าที่
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเป็นสวน
อืม
ที่ไม่มีถนนตัดผ่าน
ครับ
หลังจากมีถนนตัดผ่านยอมเสียสละที่ดินเป็น100 กว่าวา
ให้ถนนผ่านหน้าที่เราพอดี
ที่เราก็เลยเป็นที่เราพอดี
โหสวยมากเลย
แต่ซื้อมาตอนนี้ถูกมาก
อืม
ซื้อมาตั้งประมาณปี35
ครับ
3 แสน
อือหือ
3 แสนนี่600 กว่าวานะครับ
600 กว่าวาแล้วก็ถูกตัดเป็นถนนซอย69นี่ไป100 กว่าวา
ซอย 69คือสุดตอนประชาที่69มันสุด ถนนมันสุดตรงที่ของเราพอดีตรงนั้นมันเป็นสวนไง
อืมอืมอืม
แล้วคราวนี้ว่าสวนเนี่ยมัน ถนนถ้าตัดถนนผ่านสวนเนี่ยมันจะไปทะลุสุขสวัสดิ์ 62 ออกพระประแดง
อ๋อเชื่อมกัน อ่าอ่าอ่า
ซึ่งพอตัดถนนปุ๊บถนนเส้นนี้ก็คือรถวิ่งทั้งวันทั้งคืน
โอ้ที่เราก็เป็นที่มีค่าขึ้นมาทันที
มีค่าขึ้นมาทันทีว่า
อืม
คราวนี้เราก็มองกับคุยกับแฟนว่าเราก็มีคนรู้จักวัดที่รู้จัก
5 ปีไม่ได้ผลเลย อืม
ที่เขามีร่าง
อืม
ทางไสยศาสตร์
ครับผม
อยู่ทางนี้เราก็เลยปรึกษาเขา
อือฮึ
เขาก็เลยบอกว่าลองดูครั้งแรกเขาก็แนะนำบอกว่า โทรมา
ครับ
ไปที่ที่เลย
ครับ
ไปถึงที่ที่ปุ๊บจุดธูป16 ดอกบอกเจ้าที่ขอสื่อกับทางล่างหน่อย
อืม อืม
เราก็ทำจุดธูปไปปักแล้วก็สื่อ เขาจะสื่อกันเองโดยที่เราไม่รู้
หมายถึงว่าตอนนี้คือทางท่านที่สื่อร่างทรงนี้มาไหมไม่มา คือเราจุดธูปบอก
เขา เราจุดธูปบอกให้บอกเจ้าที่ว่าจะมี
คนมาสื่อกับท่านนะ
เรามีคนนำสื่อกับท่านนะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นสักวันสองวันเราก็โทรไปหาทางนู้น
ว่าสื่อได้ไหม
ว่าสื่อแล้วเป็นยังไง
อ่า
เขาก็บอกมาว่า เขาอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
อ่า
เขาเป็น ลูกน้องของเจ้านาย มีครอบครัวอยู่ที่นี่4
อืม
คนรวมทั้งพ่อแม่ลูก2 คน
อืม
เจ้านายสะกดไว้
อืมอืม
ให้เองครึ่งคนสมัยโบราณเขามีวิชาอาคมครับ
ครับ
เองต้องเฝ้าที่ของข้าอยู่นี่นี่เองไม่ต้องไปไหนเองเฝ้าให้ดีๆอย่าให้ใครมาลุกลาน
อืม
เขาก็เลยบอกว่า เองต้องเฝ้าที่ของข้าไว้ ไม่ให้ใครมาลุกลานนะ
ครับนั่นคือเรื่องว่าทำไมเราถึงขายไม่ได้
จน
คิดว่า
คิดว่าอย่างนั้นครับ
ฮะ
คราวนี้ก็เลย ทางพอเราได้สื่อเขาแล้วเขาบอกความในใจเขาแล้วว่า เขาอยู่ตรงนี้มานานแล้วก็ไม่เคยได้รับส่วนบุญกุศลจากใครเจ้าของที่ปัจจุบันไม่เคยทำบุญให้เขาไม่เคยเอาอะไรมาไหว้เขา
อืม
เขาก็เลยพอเราโทรไปทางนู้นเสร็จเขาก็บอก เรื่องที่เขาคุยให้ฟัง
ครับ
แล้วถามว่าแล้วทำยังไง
อืม
ก็บอก ทางนู้นเขาก็สื่อมาว่า ในเมื่อเขาสะกดของเอาไว้ในที่
อืม
ตึงคนลูกน้อง
สี่คนนี้ไว้
บ่าวไพ่เนี่ยให้อยู่ในที่เนี่ยไม่ให้ออกไปไหน
อืม อืม
เขาก็เลยบอกก็ต้องใช้วิธีสวดถอนทางบุรีรัมย์ผมมีทางบุรีรัมย์นะฮะ
อืม ครับ
เขาบอกว่าทางบุรีรัมย์เนี่ยมีวิธีสวดถอนคือถอนของไม่ดีออกจากที่
ฮะ โอ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสมัยโบราณข้างล่างพื้นดินตรงนั้นมันมีอะไรมั่ง
้ อื
ซึ่งที่เขาสื่อมาแล้วเขาบอกว่า
ม
มันก็มีศพคนตายนะ
ฮะ
สมัยโบราณเนี่ยเหมือนกับ บ้านป่าเมืองเถื่อนอะฆ่าคนตายแล้วเอาศพทิ้งศพก็ทิ้ง
อื
แบบ
ม
สมัยโบราณเหมือนกับบ้านนอกไม่มีถนนหนทาง
อ่าเพราะตอนนั้นเป็นบ้านนอกอยู่แล้ว
ครับ เขาบอกข้างล่างมีศพมนุษย์นะมีโครงกระดูกนะ
อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าจะให้รู้อยู่ตรงไหนต้องไปชี้
อืมอืม
ผมก็เลยบอกคือด้วยความสนิทสนมกับวัดทางนี้ นิมนต์มาเลย มาเลยครับค่ารถค่าใช้จ่ายผมจ่ายให้หมดเรียบร้อยค่าคนขับค่าน้ำมันพระมาด้วย4
อืม
องค์เพราะว่าพระมา4 องค์เนี่ย มายืนตึงที่4 มุม
ครับ
คนละมุม แล้วก็สวดโดยที่ในการทำพิธีวันนั้นคือใช้ผ้าขาวผืนใหญ่ผืนหนึ่ง
อืม ครับ
ขนมโบราณไม่ว่าขนมกงต้มดำต้มเขียวต้มแดง
อืมอืม
ข้าวต้มมัดขนมอะไรที่เท่าที่หาได้
ครับ
แล้วก็กับข้าว3 อย่างน้ำเปล่า
อืม
เหล้าขาว
อืม
วางกับพื้นดิน
ครับ
แล้วก็จุดธูปบอกเจ้าที่แล้วก็ร่างที่มาที่สื่อก็มาด้วย
ครับ
ก็เลยมานั่งคุยตรงนั้นกับเจ้าที่เลย
อืม
คุยให้เราเห็นเลยว่า
ฮะ
เขาต้องการอย่างนี้เขาเป็นคนอย่างนี้เขาทำอะไรไม่ได้เขาไม่สามารถตัดสินใจได้ ในการให้ขาย เราก็คุยกับเขาว่าในเมื่อ คุณอยู่ตรงนี้มานาน
ครับ
คุณก็ไม่ได้ผมเป็นเจ้าของที่ปัจจุบัน
อ่า
ผมอยากขายที่ผืนนี้เพื่อนำเงินไปใช้ประโยชน์ทางอื่น
อืม
ซึ่งคุณก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ที่ผืนนี้ได้ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้มันคนละยุคกันแล้ว
ครับ
ผมขออนุญาตขายนะ
อืม
แล้วก็ ต่อไปนี้ผมจะทำบุญให้คุณ
ครับ
คุณชื่ออะไร
อืม
เขาบอกเขาชื่อตาสนเมียเขาชื่อยายนาง
อ่า
ลูกสาวชื่อยายแตง และลูกชายคน
อ่า
ชื่ออะไรจำไม่ได้
อ่าสี่คนเขาบอกเลย
ตาสนยายนางยายแตงอ๋อลูกชายคนเล็กลูกชายชื่อเจ้านาย
อืม
อย่างนั้นผมจำชื่อได้แล้วผมจดไว้แล้วต่อไปนี้ถ้าผมทำบุญใส่บาตรหรือถ้าผมได้มีโอกาสทำบุญผมจะอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกคุณนะ
อ่า อืม
และร่างที่มาเขาก็สื่อว่า ตกลงเขารับปากแล้วว่าเขาจะทำอย่างนี้ให้
ครับ
ตกลงขอจะอนุญาตเขาขายไหม
อืม
เขาก็นั่งคิด สักพักหนึ่งเขาก็พยักหน้า ยอมให้ขาย
ผ่านร่างทรง
ผ่านร่างทรงสื่อกันมาว่ายอมให้ขาย
อืม อืม
บอกถ้ายอมให้ขายงั้นผมขออนุญาตขายนะ
อืม
ผมขายได้แล้วผมก็จะทำบุญใหญ่ให้สังฆทาน
ครับ อืม
ชุดใหญ่ๆเลยและผมก็ไปทำบุญที่วัดนี่คือเป็นเจ้าภาพกฐิน
อ่า
เป็นเจ้าภาพโรงทานเป็นเจ้าภาพ ปริวาสคือหลังออกพรรษาในต่างจังหวัดเขาจะมีทำบุญปริวาส
ครับ
ซึ่งผมทำเป็นเจ้าภาพทุกปีอยู่แล้ว
อืม
ไอ้เรื่องทำบุญผมไม่เกี่ยงเพราะผมทำประจำทำตลอด
อ่า
<coughs> พอเขาบอกเขาอนุญาตให้ขายทางล่างที่สื่อเขาก็เลยบอกว่าอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีคนให้เอาอะไรมาให้กินหรอกเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ตรงนั้นตรงนั้นไม่ทุ่งคุตรงบ้านผมอยู่สายสี่
อืมอืม
ซึ่งมันไกลกันเขาคงไม่ มาบ่อยๆหรอก
ไม่มาหาบ่อยๆอ่ะ อืม
เขาก็เลยชวนครอบครัวเนี่ยไปอยู่ที่วัด บอกไปอยู่ที่วัดนะที่วัดเวลาเขาทำบุญเนี่ยเขาจะคนที่เขาทำบุญเขาจะแผ่อุทิศส่วนกุศลไปให้สัมภเวสีทั้งหลายแต่เขาไม่รู้หรอกว่าคุณชื่ออะไรแต่เขาเรียกรวมๆกันว่าสัมภเวสี
อืม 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 อืมอืม
คุณก็ได้รับบุญ
อืม
ตกลงเราคุยตกลงกันว่า
ยอมให้ขาย
ยอมให้ขาย
แล้วย้ายไปอยู่ที่วัดที่บุรีรัมย์
แล้วก็ตามพระกับร่างเนี่ยไปอยู่ที่บุรีรัมย์
ฮะ อืม
หลังจากนั้นผมก็
ติดป้ายใหม่
โทรไปร้านป้ายซึ่งอยู่ใกล้ๆกันไอ้รูปหล่อมาติดป้ายให้พี่หน่อยคราวนี้ผมใช้วิชาหลักฮวงจุ้ยตามที่ผมเคยเรียนมา
อ่า อ่า
ธาตุที่ส่งเสริมเรา
ครับ
อย่างผมเนี่ยธาตุไม้กับธาตุไฟส่งเสริมผม
อืม
ผมก็เล่นเลยไม้หนุนไฟใช่ไหม
อืม
พื้นสีเขียวสีเขียวคือไม้ธาตุไม้
ครับ
ธาตุไฟคือสีแดงสีส้มสีม่วงสีชมพูผมว่าตัวหนังสือสีแดง
อืม อืม
พื้นสีเขียว
อืม
ติดเลย
กี่วัน
ติด ภายใน1 อาทิตย์ฝั่งตรงข้ามโทรมาเลย
ครับ
คุณเป็นใครครับอ๋ออยู่ฝั่งตรงข้ามเองอ๋อจริงๆนะคนที่ซื้อก็คือญาติผมเอง
อ่า เอา
โอ้ ซึ่งเขาเป็นโรงงานการเมนต์รวยจากการขายเสื้อเหลืองโคตรรวย
ฮะ อ๋อช่วงนั้น
ช่วงนั้นก็บอกตี 2มีคนมารอเสื้อเหลืองหน้าโรงงาน
อ่า
ผลิตไม่ทัน
ฮะ
แล้วก็ตกลงซื้อไป17
เขาตกลง
ล้านวางมัดจำก่อน1 ล้านบาท
อ่า
3 เดือนโอน
อ่า
เคสนี้ก็โอนละพ่อโดยการราชนีครับ
โอ้โหสุดยอดมาก ผมให้เฮียคสช.หรือคุณสมชายเนี่ยนะครับมาเล่าเคสลักษณะนี้ให้ฟังเนี่ยนะฮะคือเป็นบางเรื่องเป็นเรื่องที่เหนือเขาเรียกว่าเป็นอาจินไตยอ่ะเป็นเรื่องที่เราจะไปคิดเองอะไรเองเนี่ยมันอาจจะยังหาคำตอบไม่ได้นี่หรอกไหมครับเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันเป็นอีกประเด็นหนึ่งผมเคยไปบวชที่อินเดียพอฟังเรื่องของเฮียแล้วนะผมนึกภาพท่านอาจารย์ดร.มหาเล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่ะอาจารย์จะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ทราบแต่ว่าของพวกนี้ท่านมีอยู่จริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ้าที่เรื่องภูมิภพเทวดาอะไรพวกนี้นะฮะแต่ทีนี้ถ้าเราไม่เคยปฏิบัติไม่เคยบำรุงรักษาไม่เคยกราบไหว้เนี่ยมันก็เหมือนเรามีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเราแต่เราไม่เคยไปสนใจผ่านดังนั้นท่านก็ไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรกับเราแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าท่านมีส่วนแล้วเราไปบำรุงรักษาไปมาหาสู่ท่านก็เริ่มจะให้คุณให้โทษกับเราความหมายคือลักษณะนั้นนะครับบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ขายยากขายไม่ได้ก็ลองสอบหาสาเหตุหน่อยว่ามันอาจจะเป็นเรื่องประเด็นพวกนี้นะฮะไม่ได้บอกให้พวกเรางมงายหรืออะไรนะครับแต่ทุกเรื่องนั้นมันมีเหตุที่มาที่ไปอย่างเงี้ยสมชายขอโทษทีถ้าเราเป็นคนไทยหรือเป็นเท่าไหร่เชื่อเรื่องร่างทรงเรื่องอะไรเป็นเรื่องปกติใช่ป่ะเฮียนี่จีนจ๋าเลยนะฮะแต่เฮียก็คือของเราถ้ามันเชื่อแล้วมันได้ผลมันก็คือจบนึกออกไหมเราไม่ต้องไปอย่างอื่นเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเฮียสมชายที่มาแบ่งปันเรื่องราวที่อาจจะเป็นจุดประเด็นให้พวกเรา ไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างได้นะ
คราวนี้ว่ามีเติมท้ายอาจารย์เรียกว่าสร้างหลังแรกรุ่น13ที่เรียนด้วยกันมา
ครับ
มีอยู่คนหนึ่งอยู่สระแก้ว
ครับ
เขาก็ถามวันนั้นเขาก็ติดตามผมเขาบอกขอเบอร์หน่อยครับ
อ่า
ผมบอกบ้านเขาอยู่สระแก้วเขาก็ทำนองอย่างเดียวกับผมเนี่ย
อ่า
เขาบอกเขาขายไม่ได้มาตั้งนานแล้ว
ครับ
สงสัยจะเป็นแบบเฮีย ผมบอกไม่เป็นไรเอาเบอร์ผมไปแต่
อ่า อ่า
คุณจะโทรหาผมได้คือหลังหมดกฐิน
อ่า
เพราะวัดนี้เขามีกฐินบางทีแม่ชีองค์ที่เป็นร่างเนี่ยเขาก็ไปทำกฐินวัดนู้นมาถึงวัดนี้ผมบอกว่าขอให้หมดกฐินไปก่อนแล้วเขามาโทรมาหาผม
อืม
ผมบอกตำแหน่งคุณไปคุณไปถูกแน่นอน
อืมอืม
ว่าอยู่ที่อำเภอนางรอง
ครับผม
ชื่อวัดป่ามหาวัน
อ่า
เส้นทางจากอำเภอนางรองมุ่งเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์
อืม
จากนางรองไป8 กิโลหาไม่ยากครับ
อ่า ครับผม
ป้ายริมถนนบอกอะไรวัดป่ามหาวันเข้าซอยไปประมาณ200 เมตรก็ถึงแล้ว
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมไปทำบุญประจำทุกปีหนึ่งอย่างน้อยกฐินหนึ่งกองลงทานหนึ่งครั้งเจ้าภาพปริวาสอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
ปีหนึ่งอย่างน้อยนะวัดนี้ต้องมีผมมี3 ครั้ง
อืมครับผม
ซึ่งผมไปวัดนี้มาก็
ตอนนี้เขายังไม่ไปใช่ไหมที่โทรมาเฮีย
ผมไปมาแล้วเพิ่ง2 อาทิตย์ที่แล้ว
ไม่คนที่โทรมาหาเฮียไปยัง
ยังไม่โทรมาหาผมเพราะว่าผมบอกเขาว่าขอให้หมดกฐินก่อนก็สิ้นเดือนนี้อาจารย์หมดกฐิน
อ่า อืม น่าจะไปเนาะ
แล้วเดี๋ยวก็โทรมาผมก็บอกเส้นทาง
ครับผมก็น่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้แก้ปัญหาได้อีกประเด็นหนึ่ง
ผมก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าจะบุรีรัมย์สระแก้วเขาไปแน่
อ่า
วัดนี้แม่ชีคงไปแน่เพราะเส้นทางมันไม่ไกลไง
ครับผม
เหมือนกับวัดแม่ชีเด็กจริงๆเมื่อก่อนเขาจะไปซื้อของตลาดโรงเกลือ
อ่าอ่า
ถ้วยชามรามไหที่ก็มาใช้ในวัดไง
ครับผม
ซื้อมาที่รถตู้นึงไง
อืมโอเคนะเผื่อใครจะไปตามคำแนะนำของเฮียนะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากสวัสดีครับ
<laughs> โอเค ครับสวัสดีครับ